ครับมาดูตัวอย่างในหน้าที่ สิบเก้า นะครับ ตัวอย่างที่ สิบสาม ที่เป็นเรื่องของ composite function กับการหาลิมิตนะครับ ตัวอย่างนี้ครูเว้นไว้ให้นักเรียนลองทำเองนะครับ นักเรียนลองดูนะครับครูกำหนดฟังก์ชันว่า f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลัง สาม จงหาลิมิตของ f(x บวก h ลบ f(x) ส่วน h นะครับ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ นิยามตัวนี้หรือสิ่งที่ครูหาต่อไปนี้นะครับ บทถัดไปเราจะได้เรียนนะครับ จะเห็นความสัมพันธ์ของค่าลิมิตตัวนี้กับฟังก์ชันที่เราได้ออกมานะครับ ตอนนี้เราพิจารณาเมื่อ h เป็นจำนวนจริงนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะพิจารณาว่าถ้า f ของเราเนี่ยนะครับ เป็น f เอ่อเป็น x กำ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เราจะมาหา f(x บวก h นะครับ ดังนั้นจาก f(x นะครับที่เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เราก็จะได้ว่า f(x บวก h นะครับ ก็จะมีค่าเป็น สาม คูณ x บวก h กำลังสอง นักเรียนจะกระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาเลยก็ได้นะครับ ครูกระจายเป็น x กำลังสองบวกสองคูณ x คูณ h นะครับ บวก h กำลังสอง ครูกระจาย สาม เข้าไปคูณด้วยได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกกับ หก เอ็กซ์ คูณ h นะครับ บวกกับ สาม h กำลังสอง นะครับ เสร็จแล้วครูจะเอาฟังก์ชันที่ครูสร้างขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ ไปแทนในนี้นะครับ ในสิ่งที่เราต้องการหานะครับ ดูพร้อมกัน ตอนนี้เราจะได้ว่าพิจารณาลิมิตของ f(x บวก h นะครับ ลบด้วย f(x ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ถ้านักเรียนพิจารณาหาลิมิตนะครับ เหมือนกับก่อนหน้านั้น ตัว index ของเราตอนนี้คือตัวแปร h นะครับ เมื่อนักเรียนพิจารณา h เข้าใกล้ศูนย์ f ของ x บวก h ตัวนี้ก็จะกลายเป็น f(x ซึ่งลบกับ f(x ก็ได้ศูนย์และ h ก็เป็นศูนย์ด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจะอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งเราหาลิมิตไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมาพิจารณาจัดรูปของฟังก์ชันที่เราต้องการหาลิมิตก่อนนะครับครูจะนำค่าเหล่านี้ไปแทนค่านะครับ ในในส่วนที่เราต้องการหาลิมิตนะครับ จากที่เราต้องการหานะครับครูจะแทนค่าด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ บวกกับ หก เอ็กซ์ h นะครับ บวกกับ สาม h กำลังสองนะครับ แล้วก็ลบด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสองส่วน h นะครับ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะเราจะเห็นว่าไอ้ตัวที่จะลบกันได้ก็มี สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองหมดไปนะครับ และตอนนี้ก็จะเหลือค่าฟังก์ชันที่จะหาลิมิตเป็น หก เอ็กซ์ h นะครับ บวก สาม h กำลังสองส่วน h นะครับ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ นะและนักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวเศษสองพจน์นี้นะครับ มันจะมีตัวร่วมกันก็คือตัวแปร h ดึงตัวร่วมได้นะครับ หรือจะนำ h ตัวนี้แยกเป็นเศษส่วนย่อยหารทีละพจน์นะครับ ก็จะได้อยู่ในรูปอย่างง่ายออกมาเป็นลิมิตของ หก x นะครับ บวกกับ สาม h นะครับ เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ สิ่งที่นักเรียนต้องระวังก็คือเรื่องของการ take limit นะครับ ว่าตัวแปรของเราตอนนี้คือตัวอะไรนะครับ ตัว index ของเราตอนนี้คือตัวแปร h นะครับ ดังนั้นที่เราจะพิจารณาก็คือให้ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ไม่ใช่ x นั้น x ตัวนี้เราจะถูกมองว่าเป็นค่าคงตัวนะครับ นั้นค่าลิมิตของเราที่จะได้ออกมาก็ได้เท่ากับ หก x บวกกับสามคูณศูนย์นะครับ หรือก็จะมีค่าเท่ากับ หก x ซึ่งหนูจะเห็นได้ว่ามันยังคงติดตัวแปร x อยู่นะครับ เราเรียกกระบวนการที่เราสร้างแบบนี้นะครับ ในบทถัดไปเราจะเรียก derivative นะครับ หรือว่า differential หรืออนุพันธ์ก็ได้นะครับนะซึ่งเราก็จะได้เรียนถัดไปนะครับ ดังนั้นในการหาลิมิตของ composite function ตัวอย่างที่ สิบสอง ที่ครูทำให้ดูนะครับ ครูจะไม่สร้างฟังก์ชันของกลุ่มตัวแปรขึ้นมานะครับ แต่ครูจะพิจารณาให้กลุ่มตัวแปรนั้นเข้าใกล้ x ให้ x เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งตามที่เขาต้องการ แต่สำหรับตัวอย่างนี้เราจำเป็นต้องสร้างนะครับ โดยการแทน x นะครับที่มีอยู่ด้วย x บวก h แล้วก็แทนเข้าไปในส่วนที่เราต้องการหาลิมิตนะครับ ยังไงนักเรียนดูในแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็มาถามอาจารย์นะครับ